น้ำท่วมเห็ด เห็ดผึ้งหวาน ป๊าด สวีเดนฝนตกอย่างหนักเลยค่ะ เห็นไหม นี่ ปกติแถวนี้นี่มันจะไม่เป็นแบบนี้นะ น้ำท่วมขึ้นมาบนฝั่งเลยค่ะเนี่ย เห็นไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธค่ะ ฝนตกนะคะ เก็บเห็ดวันฝนตก เข้ามาก็เจอนี่ค่ะ ครอบครัวเห็ดผึ้งเลย จำนวนดอกนี่ เดี๋ยวเราจะนับนะคะ เยอะมากเลยอะเนี่ย เราจะเอาแต่ตูมนะวันนี้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะล้นตะกร้าค่ะ ดอกที่หนึ่งนะคะ นับไปด้วยกันนะคะ กางร่มเก็บเห็ดค่ะ ดอกที่สอง สาม สี่ เอาแบบที่ใต้หมวกยังไม่เขียวนะคะ อันนี้เริ่มเขียวไม่เอาค่ะ ดอกที่ห้า หก เจ็ด เจ็ดดอกค่ะ ที่เก็บนะคะ ไอ้ที่ไม่เก็บอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ดอกเนาะ ที่ไม่เก็บอะสี่ดอก บวกค่ะ เก็บมาเจ็ด เป็นสิบเอ็ดดอกนะ เห็ดกลุ่มนี้ เดี๋ยวตัดขาทีเดียวนะคะ เพราะว่าเห็ด เยอะฝนตกค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ตอนนี้อาจจะสงสัยนะคะว่า วันนี้สีของวิดีโออาจจะแปลกไป เพราะว่าตอนนี้เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่นะคะ เพิ่งไปถอยมาเมื่อกี้นี้ เครื่องเก่าหัวเว่ย เจ๊งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวานค่ะ ไปตักบลูเบอร์รี่ออเดอร์สองถัง เอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าเสื้อไปด้วย แล้วฝนมันดันตกไม่หยุดเลย ปรากฏว่ากล้องโทรศัพท์น้ำเข้าค่ะ ก็คือกล้องในโทรศัพท์น่ะ เออใช่เนาะ กล้องในโทรศัพท์น้ำมันเข้า โทรศัพท์ใช้โทรใช้อะไรได้ปกตินะคะ แต่ว่าในกล้องเนี่ยมันมีไอน้ำอยู่ในนั้น ก็เลยไปถอยเครื่องนี้ออกมานะคะ เครื่องนี้โซนี่นะคะ จำรุ่นไม่ได้ อลังการมากเลย เห็ดผึ้งปีนี้ไม่ธรรมดา นี่ โดนอะไรไม่รู้กินสักกลวงเลย แต่มันไม่มีรอยหนอนเจาะนะ อาจจะเป็นสัตว์อะไรทักอย่างสักอย่างหนึ่งนะ ที่เขาชอบกินเนื้อเห็ดอะ ไหมเขาทะลวงเข้าไปกินเนื้อเห็ดน่ะ นี่ก็ครอบครัวใหญ่อีกแล้ว นู่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดดอกค่ะ เท่าที่สายตามองเห็นเออแปด หนึ่งหนึ่ง สอง อุ้ยตรงนี้แฝด <laughs> สามสี่ทีเดียวสองดอก แข็งไอ้เขียวยัง เพิ่งเขียวนิดๆยังได้อยู่ ป่าเห็ดผึ้งค่ะ เดินไปไหนเจอแต่เห็ดผึ้งนี่ เต็มเลย วันนี้คงต้องเลือกเก็บนะ เอาแต่ดอกตูมไม่งั้นแล้วก็ไม่มีที่ใส่ค่ะนี่ เต็มเลย นี่ นี่ ยังสวยอ่ะ ดูนี่ นี่ค่ะ อันนี้ บานแล้ว ดอกบานเอาไว้ก่อน รอบนี้ขอดอกตูมก่อนนะ ตะกร้าเพิ่งเข้ามาเองอะตะกร้าจะล้นแล้วอะ สองสี่หกเจ็ดดอก ดอกที่แปดอยู่นี่เพิ่งโผล่นะคะ ขาลายค่ะดอกนี้ ตอนนี้เห็ดมาเต็มป่าแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ออกมาหาเห็ดก็ออกมาได้แล้วนะคะ เข้าป่าไหนเจอป่านั้นค่ะ รับรองมีเห็ดแน่ๆ นี่ ข้างหน้านู่นอีกสองดอกนะ เขาเป็นญาติกันนะ ผึ้งหวานกับขาลาย ข้างหน้านู่นตุมๆสามดอก ตะมุตะมิทั้งนั้น ว้ายข้างหน้านู่นผึ้งหวานแม่ โอ้ย นั่น หนึ่งดอก ตรงนี้อีกห้าดอกค่ะนี่ ข้างหน้านู่นสามแล้วก็ตรงนี้อีกสองนะ เห็นไหม นี่ ผึ้งหวานเต็มป่าเลยค่ะ ใครยังไม่ได้เก็บผึ้งหวานก็ออกหาได้แล้วนะคะ ตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงที่ กำลังน่ากินนะ ดอกเล็กเอาไว้ก่อนก็ได้เนาะมันเยอะ มันเยอะค่ะ นี่ก็ใช่นั่นก็ใช่ อันนี้โดน โดนหนอนแทะโดนแมลงแทะจนหมวกหลุด เดี๋ยวเราจะเทออกมานะ เดี๋ยวเทออกมานะคะเดี๋ยวตัดขาให้หมดเลยมันจะได้ไม่กินเนื้อที่ในตะกร้าเนาะ โอ้ย อ่ะตัดขาแล้วใส่ตะกร้าเล็กละกัน ถ้าตัดเยอะก็แสดงว่าส่วนเสียมันเยอะนะคะ ปีนี้เห็ดผึ้งไม่ธรรมดาค่ะ หลายปีแล้วนะที่เห็ดผึ้งอ่ะมันไม่เยอะแบบเนี้ย ส่วนตัวก็ ก่อนที่จะมาทำคลิป YouTube นี่เจอเห็ดผึ้งเยอะนะคะแต่ว่าพอมาเริ่มทำ YouTube ก็ไม่มีเห็ดผึ้ง มามีปีนี้แหละที่เห็ดผึ้งกลับมาเยอะอีกนะคะ ตอนนี้ฝนก็ ปรอยๆนะเบาๆค่ะก็คือว่าใส่เสื้อกันฝน แบบนี้นะคะแล้วก็กางร่มให้กล้องนะคะ ก็ตัดขาเห็ดได้สบายๆ นี่นะคะ ตะกร้านี้เราอัดให้ล้นแล้วก็เก็บในรถ เสร็จแล้วเราก็ไปลุยกันต่อค่ะ เพราะว่าเก็บอยู่ติดถนนนะคะ ใกล้ๆรถเลย เยอะมากเลย เยอะมากๆค่ะ ดอกแรก ดอกแรกแหกหมานของรอบสองไปค่ะ นับไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจัดจัดระเบียบนิดนึง อ่ะ ยังไม่ได้ตัดขานะฝั่งนั้น ส่วนหลุมนี้ก็มีผึ้งขาลายนะคะ ตัดขาแล้วนะ อ่ะ เก็บมาก่อนนะ เดี๋ยวค่อยตัดขาทีเดียว นี่ อันนี้เอาไว้ก่อนนะ มันเล็ก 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 ว้าย ตะมุตะมิเต็มป่าเลย นี่ก็ตะมุตะมิเนี่ย เออ อะไรมันจะอลังการอย่างนี้ ปีทองเห็ดผึ้งค่ะ ดอกนี้สงสัยว่ามันจะเป็นโรคค่ะ เพราะว่า มันสีจืดๆอะ สีจืดๆอะ เออ เห็นไหม ถ้าเป็นโรคอะ สีเขาจะจืดๆแบบเนี้ย เหมือน เหมือนเป็นเชื้อรานะ เออ หนานุ่มแล้วเห็นไหม โดนเชื้อราเล่นงาน เดี๋ยวมาเอาตรงนี้ เยอะมากเลย แต่ว่าโดนเชื้อรา เชื้อราเล่นงานก็เยอะค่ะ นี่ เอาตรงนี้ดีกว่า อันนี้สมบูรณ์ค่ะ นี่เห็นไหม ใต้หมวกขาวจั๊วะเลย นี่อีก นี่ คงเอามาแค่ดอกเดียว โอ้ย ปาด มันติดกัน มันติดกันอยากได้หนึ่ง ได้มาสองเลย แต่เอาไปแค่ดอกเดียวนะ ดอกนี้ เห็นไหม โดนเล่นงาน แล้วก็ใต้หมวกเริ่มเขียวก็ให้ ให้เจ้าของเขากินต่อไป ปีทองเห็ดผึ้งหวาน เต็มป่าเลย เดินไปไหนก็เจอ โอ้ย เสียงนก นกกระพือปีกตกใจหมด เอ้ย หมวกเริ่มนุ่ม อุ้ย <laughs> โดนกินซะ กินซะกลวงเลย ใกล้เขากินต่อไปแล้วกัน เราดอกเล็กมา สองดอก เดี๋ยวดูนะ อาจจะได้ดอกนึง เออ ดอกน้องเอามา ดอกพี่รู้สึกว่านุ่มนิ่มละ เอาไว้นี่แหละเป็นเชื้อ เยอะมาก เยอะมาก ผึ้งหวานคลอง วัด ไม่ธรรมดา คือว่ามันไม่ต้องเดินเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณเก้าดอกหรือสิบดอกนี่แหละ ตรงนี้ โอ้ย กองไว้ก่อนนะ อ้าย หัวหลุด <laughs> หัวหลุด หัวหลุด อุ้ย อันนี้แฝด โอ้ย โอ้ย อลังการงานสร้างมาก หืม อลังการมาก ดอกเล็กๆนี่ ยังนะ ยังนะ เอาไว้ก่อน หมวกมาอยู่ตรงนี้ อ๋อ รู้ละ รู้ละ หมวกมันหลุดมาจากขาตรงนี้ ก็เอาแต่หมวกไปแล้วกัน แล้วก็เอาดอกนี้มา สงสัยสัตว์ป่าเดินเตะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  บนนี้มีอีกดอกนึง อีกดอกนึง นี่ ตะมุตะมิ มีเจ้าของอีกต่างหาก นี่ ฉลองกล้องใหม่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ได้หัวมาหัวที่สิบเอ็ด ฉลองโทรศัพท์ใหม่ หมานสุดๆค่ะ มาหมานในป่าเห็ดผึ้ง หมานสุดก่อนขึ้นเหนือ เดี๋ยวพรุ่งนี้หมวงจะขึ้นเหนือนะคะ คงจะไม่ได้ถ่ายคลิปไปอีก เอ่อ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ เนาะ ได้ถ่ายคลิปอีกทีก็วันจันทร์ เพราะว่า จะไปเรียนหนังสือค่ะ พอดีหมวงสมัครเรียนหลักสูตรล่ามไว้ ศึกษาผู้ใหญ่นะคะ มีนัดพบกันเป็นครั้งคราว ไปทีนึงก็ประมาณสองคืนสามคืนนะ ไปครั้งนี้ก็เป็นการไปครั้งแรกนะคะ โรงเรียนเพิ่งเปิดเทอม เห็ดผึ้งป่านี้ไม่ค่อยมีหนอนเจาะนะคะ ขาเนี่ยสมบูรณ์สมบูรณ์แบบเกือบทุกขาเลยนะ มีเป็นบางดอกเท่านั้นนะที่มีรอย รอยหนอนเจาะหรือว่าโดนเชื้อราเล่นงานหรือเป็นเป็นโรคอะไรสักอย่างเนี่ยมีมีไม่เยอะ ส่วนมากก็จะสมบูรณ์ค่ะ โห อากาศเริ่มเมื่อย เริ่มเมื่อย เริ่มเมื่อยค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนักมาก กลางดึกประมาณไม่แน่ใจว่าตีสี่หรือตีห้า ได้รับ เอส เอ็ม เอส นะคะจากรัฐบาล เอส เอ็ม เอส นี้เขาส่งให้ทุกคนที่มีโทรเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ สดสัญเอ่อเบอร์ เอส เอ็ม เอส เตือนภัยน้ำท่วม เตือนประชาชนนะนะคะ แม่เห็ดนี่ ใหญ่มาก นี่ถ้าไม่ค่อยมีเห็ดอาจจะเอาอยู่นะ <laughs> เอาขา แต่ว่าเห็ดเยอะมากเลย เราจะมาเอานี่ค่ะ ลูก มาเอาลูกเห็ดนี่ ตรงนี้ เห็นไหม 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 เก็บมาก่อนนะ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นหลายดอกนะ เอามาก่อน เอามาก่อน จะตัดขาทีเดียว นี่ ขาอย่างใหญ่อะ นี่ นี่ ปาด หน้าอีก นี่ นี่ อลังการมาก เห็ดผึ้งป่านี้ เดินไม่ถึงห้าก้าวอ่ะ เจอแล้วอ่ะ อุ้ย หมวกหลุด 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 ขาวจั่วเลย ใต้หมวก โอ้โห ว้าย เอ้ย ขามันโคตรใหญ่อะ หนึ่งสองสามสี่ห้าดอก เดี๋ยวเราจะเอามา เอามาเฉพาะดอกตูมแห่ๆดอกนี้เป็นต้น อันนี้บานแล้ว อันนี้ก็เอาค่ะ ตูมอยู่นะ นี่ หมวกนุ่มแล้วไม่เอา โอ้เชื้อรา ดอกลูก นี่อีกหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เดี๋ยวเราจะดูนะว่ามีดอกไหนไม่แก่เกิน ยังไม่แก่นะ หมวกยังไม่เขียวเลย อันนี้เขียว เริ่มจะเขียวนิดๆ อันนี้ยังขาวอยู่ เรียบร้อย อย่างงาม โอ้ยโอ้ย หนักมากเลย ขาอย่างสวยเลย อืม ฟองน้ำก็กำลังจะเขียว แต่ว่ามันยังไม่เขียวมาก แต่ก็เลาะไปเลยก็ได้ เพราะว่า สวยเลือกได้ ไม่ใช่อะไรหรอก ฟองน้ำที่มันเริ่มแก่เนี่ย เราก็ปล่อยให้มันเป็นเชื้ออยู่ในป่านี่แหละ ดีที่สุด กลับบ้านไปเราก็ทิ้งอยู่ดีเนาะ เห็ดอมน้ำสุดๆอะ เหมือนมันจะนุ่มนิ่มอะ นุ่มนิ่มอะ ต้อง ต้องแกะมาดู นิ่มแต่มันไม่ได้นิ่มมาก อ๋อ ยังดีอยู่ค่ะ ยังดีอยู่ ดีอยู่ ดีอยู่ เพราะว่าเห็ดเขาอ่อนมาก นี่เห็นไหม ได้ละ หนึ่งสองสามสี่ดอกนี้คิดว่าน่าจะเอามาแค่ดอกเดียวพอ นี่ เลาะฟองน้ำเพราะว่าขามันสวยมากฟองน้ำเริ่มเขียวแต่ขาสวยมาก เห็นไหม โอ้ย โอ้ขาวจั๊วะเลยใต้หมวกขาวจั๊วะเลย มีสัตว์ป่าอยู่ตัวหนึ่งชอบกินนะ มากินซะแบบว่า เป็นรูโบเลยอะเราก็ตัดส่วนที่เขาแทะเนี่ยออกไป เนื้อ เนื้อขาขาวจั๊วะเลย นี่ค่ะส่วนนี้เราเอา ตะกร้าเต็มแล้ว ไอ้ส่วนที่เราตัดทิ้งเนี่ยเดี๋ยวหนอนเขาก็มาปาร์ตี้กันอะเดี๋ยวเราออกจากป่าเขาก็มาปาร์ตี้กันต่อเลย นี่ ตะกร้าเต็มแล้ว เราก็จะใส่จนล้นนะแล้วก็ กลับ ไม่ธรรมดา อัปเดตนิดนึง เต็มแล้วค่ะล้นแล้วด้วย ดอกแม่อยู่นู่นดอกลูกอยู่นี่ เมื่อคืนฝนกระหน่ำลงมาท่วมเห็ด ยังอ่อนเลยนี่เห็นไหม กู้ชีพเห็ดผึ้งค่ะ อ่อนมาก โอ้ย นี่ ยังสวย น้ำไหลเชี่ยวมาก เสียงดังมาก สวยงามมากเลย ตะกร้าล้นค่ะนี่ หาออกแล้วนะคะ ตะกร้าล้นละหนักมากเลยเพราะว่าเห็ดมันอมน้ำด้วย โอ้ย โอ้ย หนึ่ง อันนี้เป็นลูกอะไรไม่รู้ มานี่ สอง สองละ ดอกที่สามอยู่นี่ สาม สามดอกตุ่มๆป้าดอกแม่ เอาลูกมาค่ะ แม่ โคตรใหญ่เลย อุ้ยตรงนู้นอีกดอกลูกสองดอก ลูก ใกล้ๆกันเลยนะ ใกล้ๆกันเลย ใกล้ๆกันเลย นี่อีก นี่ เมื่อกี้แม่ก็อยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ย เห็นไหม ใกล้ๆกันเลย อีกอะ ใกล้ๆกันเลย ครอบครัวเห็ดผึ้ง ตรงนี้อีกเนี่ย เออ เอาดอกเล็กมา ดอกใหญ่เอาไว้นี่แหละ สรุปผลงานค่ะ สองตะกร้าล้นค่ะ เดี๋ยว กลับบ้านแล้วนะคะ ไปทำความสะอาดเห็ดเนาะต่อแล้วก็ตากเห็ดค่ะ รุ่นนี้เก็บไปตากนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ